หัวหน้าส่วนกับ ท่านนายอำเภอครับ นะครับ คืนปันข้าวสู่ชุมชน คิดว่า
ศูนย์บริการและถ่ายทอด คืนพันธุ์ข้าวสู่ชุมชนของตำบลตากแดดในวันนี้ส่วนตำบลตากแดดร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพังงาชุมชน กิจกรรมการปลูกข้าวไร่ขึ้นในพื้นที่ตำบลตากแดด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการกระตุ้นให้ประชาชนในตำบลตากแดดหันมาปลูกข้าวไร่ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ 25 ไร่ สำหรับแปลงข้าวไร่ที่ทำกิจกรรมลงแขกกันเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ปลูกข้าวสายพันธุ์ยายอการปลูกที่ล่าช้ากว่าฤดูกาลไปเล็กน้อยนะครับไม่ประสบปัญหาตำบลตากแดดขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพังงา
ท่าน นายอำเภอเมืองพังงา ท่านเลขา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทำผิดที่อะไรต่างๆแล้วเนี่ยแตกต่างจากวันที่ 11 สิงหาที่ผ่านมานะครับเหมือนกันเป็นไงข้าวแต่ไร่เป็นไงบ้างนะ ท่านนายกนะครับเห็นพันธุ์ข้าวแล้วก็ที่ดีนะถึงแม้ว่าบางเนื่องจาก เราปลูกช้าไปที่ดีที่แทนที่เราจะปล่อยที่ให้เป็นประเพณีที่ดีงามนะฮะแล้วก็ เราทิ้งไปตั้งร่วม 20
การสะเก็ดข่าวมันก็ยาวนานเหมือนกันใช่ไหมผู้ว่าใช้อยู่ขณะนี้นี่เป็นเคียวใช่ไหมเป็นเคียวนะเป็นเคียว บ้านเราก็ยังใช้อีกอย่างหนึ่งเป็นอันเล็กๆตอนนี้ไม่มีไหม แกะ แกะนะ ไม่ใช่แพะนะแกะ แกะหรือว่ามันนะบ้านเราใช่ไหมพี่รัฐแกะนะเขาเก็บทีละรวงครับ แกะทีละรวงครับ อย่างนี้เรียกว่าใช้เคียวนะใช้เคียว ใช้เคียวเคียวแล้วเอาไปไหนเคียวอย่างนี้เสร็จเอาไปไหนครับ ฮะ เอาไปไหนนะ พาไปวัด น้องๆนักเรียนดูไว้เคยเห็นไหมอย่างนี้ นะ ไม่เคย มองไม่เห็นเราต้องมายืนข้างหน้าต้องมายืนกลางแดด เราให้สมกับเป็นตำบล ตำบลตากแดดนะถ้าน้องๆลุกขึ้นไปนะเดี๋ยวพี่ๆก็จะตามไป เลือดแต่เราคนเดียวอยู่ในเรา โอ้ยใจถึงจริงเว้ยโอ้น้องๆมาตากแดดเว้ยนี่กูพามาไหมนี่ ใจถึงกับ เอานี่โลโก้ท่องเที่ยวบ้านโคกเคยบ้านใช่ไหม ครับแม่เดินเลยแม่ลงข้างในเลยครับ เราเสร็จครับเดี๋ยวเอาไปวัด วัดถึงกินได้เลยไหม ไม่ได้ต้องเอาไปสีก่อนนะต้องเอาไปสี วันนี้เป็นข้าว อะไรข้าวยายอ ข้าวยายอกับข้าวยายอกับข้าวดอกคา ข้าวดอกคาก็ปลูกตามไหล่เขา มันนั้นไหมพี่จติ นะ ปกติแล้วตุลาพฤศจิกากี่เดือนนะก็4 เดือนกว่าใช่ไหม นะประมาณ4 เดือนกว่าๆครับนะ ลูกกล้วยเถื่อนรู้จักลูกกล้วยเถื่อนไหมเรา ฮะ ยายโย ท่านเนี่ยไม่ต้อง กลับไม่มีเนี่ยไหมนี่มีข้าวหลบเราใช่ไหมถ้ากลับนี่ต้องไปถามจัง ภาษากลางเขาเรียกว่าควาดอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่ ควาด แต่พวกนี้ก็ผมบอกกวาดมังปลังมังรบตักปี เขาเรียกว่าควาดที่นาไหนแล้วพี่นาง ควาดข้าวนะเขาจะควาดกันกลางคืน
เลขาเลขาหมวกบังหน้าเลขา เลขาเปิดหมวกหน่อย
ครับก็ในนามของ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตากแดดนะครับอำเภอเมืองพังงาครับที่ว่าการอำเภอนะสำนักงานเกษตรอำเภอครับก็ พี่น้องชาวบ้านตากแดดทุกท่านนะครับกราบขอบคุณพี่น้องหัวหน้าส่วน นะ
สาววิมลมาศตัวแทนชุมชนตำบลตากแดดมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มาเป็นเกียรติในการเก็บเกี่ยวข้าวในวันนี้ ดิฉันในนามตัวแทนขออวยพรให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนนานอยู่คู่จังหวัดพังงาไปตลอดค่ะ